สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเนยสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องอักษรนำจำให้ดี นักเรียนรู้ไหมคะว่าอักษรนำคืออะไร ก่อนอื่นเลยครูมีคำมาให้นักเรียนลองอ่านและให้นักเรียนสังเกตดูนะคะคำแรกเลยอ่านว่าอะไรคะ รู รออูรู สมมุตินะคะ ถ้าเรามีหอเติมเข้ามา เสียงจะเปลี่ยนทันที จากรูกลายเป็นหรู หอรออู หรู คำต่อไปนะคะ นา เมื่อมีหอมานำ หอนออา หนา ยออายายาไม่เอก ยา เมื่อมีหอมานำ หอยออาหยา หยาไม่เอก ยา คำต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ยออูยู ยูไม่เอก ยู เมื่อมีอมานำ อยอูยู ยูไม่เอก ยู คำต่อไปค่ะ ยออากอยาก เมื่อมีอมานำ อยอากอยาก นักเรียนว่าทำไมเมื่อเราเติมหอหีบและออ่างเข้าไปแล้วเสียงถึงเปลี่ยนคะ เพราะว่ามันเป็นอักษรนำนั่นเองค่ะ อักษรนำก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนเสียงเพื่อช่วยให้ในการผันวรรณยุกต์ อักษรต่ำเดียวเมื่อเรานำมันเติมตัวนำเข้าไปจะสามารถผันวรรณยุกต์ได้ครบทั้งห้าเสียงเลยค่ะ อ่า มาดูกัน อักษรนำคืออะไร คือคำที่มีพยัญชนะสองตัวประสมอยู่ในสระเดียวกัน เวลาอ่านให้อ่านออกเสียงพยางค์หลังตามเสียงพยัญชนะตัวที่นำอ่ะ เช่นคำว่า หญิง หอยออิงอหญิง ให้อ่านออกเสียงพยัญชนะยอหญิง หงาย ให้อ่านออกเสียงพยัญชนะงองู หลุม ให้อ่านออกเสียงพยัญชนะลอลิง อ่ะนักเรียนสังเกตนะคะ หญิง หอยอ ก็คือพยัญชนะต้นสองตัวใช่ไหมคะ หอยอ ผสมกับสระเดียวกันนั่นก็คือสระอิ หอยออิงอหญิง เวลาอ่านออกเสียงก็อ่านออกเสียงที่ตัวหลังก็คือยอหญิงนั่นเองค่ะ อ่า อักษรต่ำเดียวเราเรียนกันไปแล้ว มีทั้งหมดสิบตัว จำได้ไหมคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ใช่แล้วค่ะ เมื่อนำหอ เมื่อนำหอนะคะ เมื่อนำตัวหอเนี่ย พยัญชนะ พยัญชนะตัวหลังก็คืององู ยอหญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน จะไม่ออกเสียงหอ แต่ให้ออกเสียงพยัญชนะตัวหลัง ให้มีวรรณยุกต์ตามตัวหอ ซึ่งหอหีบนั่นก็คืออักษรสูง พื้นเสียงอยู่ที่เสียงจัตวา เวลาอ่านนะคะ เราก็จะอ่านตาม ตัวที่นำก็คือตัวหอหีบนั่นเอง แต่พยัญชนะนอนเนและลอจุฬาในต่ำเดี่ยวนะคะ ไม่มีหอนำในภาษาไทย อ่ามาดูเช่น หอนำงออ่ะคำแรก แง้น หงาย งุดหงิด เหงือกนะคะ อ่าหอนำนอ หนักหนา เหนื่อยนาย นวง นักเรียนสังเกตคำนะ จะมีหอรอหอรอเห็นไหมคะอ่าต่อไปหอนำรอ เช่นคำว่าหรูหรา บุรี หรือหรานะคะอ่ะหอนำยอ ยิ่งใหญ่ หญิง ยา ต่อไป หอนำยอยักษ์ หยุมหยิม อยากไย่แล้วก็หยิบอ่าต่อไปหอนำลอลิง หลากหลาย ล้นหลาม แล้วก็ดวงนะคะ ต่อไปหอนำวอแหวน หวั่นไหว แหวน แล้วก็หวาย ต่อไปค่ะ หอหีบนำมอม้า มุ่งหมาย หมักหมม หมวกนะคะ อ่ะ ไม่ใช่แค่มีแค่หอนำเท่านั้น เรามีอนำย่อ อนำย่อก็คือคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นออ่างนำยอยักษ์ ไม่ออกเสียงอ แต่เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์ออกเสียงตามพยัญชนะออ่าง ซึ่งออ่างเป็นอักษรกลางใช่ไหมคะ ในในในภาษาไทยอ่ะจะมีอยู่แค่สี่คำเท่านั้น ก็คือ ยา อยู่ อย่าง อยาก นั่นเองค่ะ อ่าก่อนจากกัน ครูมีของฝากจากครูให้นักเรียน โดยครูได้แจกใบงานไปให้เรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนอ่านเรื่องและให้หาคำมานะคะ อันไหนเป็นหอนำ อันไหนเป็นอนำ จากนั้นนำคำที่ได้มาแต่งประโยค และที่สำคัญนะคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านใบความรู้ที่ครูให้ไปด้วย เพื่อเป็นการหาความรู้เพิ่มเติมจะได้เก่งขึ้นไปค่ะ และพบกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ บ๊ายบาย